วันนี้จะพาท่านไปเที่ยวที่วัดป่าภูก้อน อยู่ที่อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ที่นี่เป็นพุทธสถานท่ามกลางธรรมชาติที่สงบเงียบ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญภาวนาของพระสายกรรมฐาน ภายในวัดมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในพระเกศพระร่วงโรจน์ศรีบูรพา ซึ่งเป็นพระประธานของที่วัดป่าภูก้อน และมีพระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามหามุนี เป็นพระพุทธรูปปางปรินิพพานทำด้วยหินอ่อนสีขาว สวยงามเป็นอย่างมาก หากท่านมีเวลาไปเที่ยวอุดร อย่าลืมแวะไปกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ และก็พระพุทธไสยญาติโลกนาถศาสดามหามุนีกันได้นะครับ หรือหากท่านมีเวลาก็มาปฏิบัติธรรมกันได้นะครับ ที่วัดป่าภูก้อน ที่วัดนี้สวยงามเป็นอย่างมาก หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปต่อๆไปของเราเรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน สำหรับวันนี้ก็คงพาท่านชมโดยรอบเพียงเท่านี้ มีเวลาอย่าลืมไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ